กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นดำเนินการจ่ายเงินงวดที่สองให้แก่ลูกจ้างจำนวนสิบรายซึ่งเป็นเงินที่นายจ้างนำมาวางตามสัญญาประนีประนอมยอมความ กรณีนิติกรเป็นทนายความฟ้องคดีแพ่งให้แก่ลูกจ้างเป็นเงินจำนวน เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบห้า บาทโดยลูกจ้างได้รับเงินครบถ้วนตามสัญญาประนีประนอมยอมความแล้วเป็นเงินจำนวนรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกานายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นร่วมเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อความรู้เกี่ยวกับการค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงาน ให้กับสถานประกอบกิจการอาสาสมัครแรงงานผู้นำชุมชนและเครือข่ายด้านแรงงานในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจำนวน สี่สิบ คน เพื่อส่งเสริมพัฒนาและกำกับดูแลให้แรงงานที่เป็นกลุ่มเสี่ยงได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายณ ห้องประชุมโรงแรมเจริญธานีขอนแก่นอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นและเวลา สิบสามนาฬิกาสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นดำเนินการตรวจกำกับสถานประกอบกิจการประเภทกิจการโรงแรมตามมาตรการเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัยภายใต้ แคมเปญ Anti Fire เพื่อให้สถานประกอบกิจการปฏิบัติตามมาตรฐานของกฎหมายความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และรณรงค์สามต่อเพื่อป้องกันการเกิดอัคคีภัยลดปัจจัยเสี่ยงและลดอุบัติเหตุเพลิงไหม้ในสถานประกอบกิจการในจังหวัดขอนแก่นจำนวนห้าแห่งจำนวนลูกจ้าง เก้าสิบเอ็ด คนวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นจัดโครงการพัฒนาองค์ความรู้ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมการทำงาน แก่ลูกจ้าง นายจ้างและผู้ที่เกี่ยวข้องในสถานประกอบกิจการประเภทกิจการก่อสร้างงานตกจากที่สูงและงานไฟฟ้ารุ่นที่สองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานที่เกี่ยวข้องและลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานมีลูกจ้างนายจ้างเข้าร่วมอบรมจำนวน หกสิบ คนโดยมี นายสมชายเอื้อจารุพรผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดณโรงแรมกรีนโฮเทลแอนด์รีสอร์ทขอนแก่นเวลา เก้านาฬิกานายสมชายเอื้อจารุพรผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเดินทางมาตรวจราชการนะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นเพื่อสร้างความเข้าใจแนวทางการตรวจราชการ และรับทราบแผนการดำเนินงานโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จตามตัวชี้วัด เป้าหมายที่กำหนดพร้อมทั้งติดตามการเตรียมความพร้อมการดำเนินงานโครงการ กิจกรรมตลอดจนรับฟังปัญหาอุปสรรคและให้ข้อเสนอแนะแนวทางในการดำเนินงานให้สำเร็จตามนโยบายกระทรวงแรงงานและตามนโยบายกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นจะได้ปฏิบัติตามข้อเสนอแนะของผู้ตรวจราชการในการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามเป้าหมายต่อไปวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางณัฐนารี แก้ววังปานักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจตามคำร้องเรียนสถานประกอบกิจการประเภทผลิตน้ำดื่มกรณีนายจ้างผิดนัดการจ่ายค่าจ้างเนื่องจากขาดสภาพคล่องทางการเงินและขาดแคลนวัตถุดิบ ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้ส่งเสริมให้นายจ้างนำมาตรการบรรเทาปัญหาการเลิกจ้างและหยุดกิจการชั่วคราวตามมาตรา เจ็ดสิบห้า เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวมีลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง หกสิบสอง คนและในวันเดียวกัน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นตรวจและกำกับการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟณบริษัท ซี พี แลนด์ จำกัดมหาชน จำนวนสองแห่งโดยมีเทศบาลกุดน้ำใสเป็นหน่วยฝึกซ้อม มีลูกจ้างเข้าร่วมฝึกซ้อมจำนวน สี่ร้อยยี่สิบ คน ผลการฝึกซ้อมเป็นไปตามแผนที่กำหนดวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกานายจ้างประเภทกิจการรับเหมาแรงงาน นำเงินมาชำระค่าปรับกรณีฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา เก้าสิบหก และมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า วงเล็บ สาม จำนวน สองหมื่น บาทจำนวนลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง ห้าสิบหก รายและในรอบสัปดาห์นี้นายมนตรีมณีรัตน์สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบกิจการประเภทกิจการผลิตชิ้นส่วนสายไฟรถยนต์จำนวน สาม แห่งมีลูกจ้างจำนวน หกร้อยแปดสิบสาม คน เพื่อควบคุมและเฝ้าระวังให้ผู้ประกอบกิจการปฏิบัติตามมาตรา สิบเอ็ดทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พร้อมทั้งรณรงค์ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการดำเนินการตามมาตรการ สาม ต่อเพื่อป้องกันอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการ ทั้งนี้สถานประกอบกิจการดังกล่าวไม่มีลูกจ้างตามมาตรา สิบเอ็ดทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้าง ห้า เรื่อง ห้า รายจำนวนสิทธิประโยชน์ที่ได้รับจำนวน สี่หมื่นแปดพันสามสิบแปด บาทดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างจำนวน สี่ เรื่อง สิบหก รายเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บาทกสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน และพบกันใหม่รอบสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้สวัสดีครับ